สวัสดีครับ มื้อนี้สิต้มหัวปลาแซลมอนสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้กินแต่หัวปลากับก้างนะผมเนาะ เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาตามที่เห็น ไปเฮาไปต้มกันเลยครับพี่น้องใส่ข่าตะไคร้ลงไปเด้อพี่น้อง อันนี้ต้มอันนี้บ่มีสูตรเด้อครับพี่น้อง แกะเขาเจ้ามาเด้อ จำเขาเจ้ามา อันใดใส่ได้ใส่บ่ได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิออกมารูปแบบใด ก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่งเลิกงานมาพี่น้อง คิดหยังบ่ออก คือใส่ต้มหัวปลาร้อนๆอย่างเดียวเลยพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศฝนตกนะ ใส่หัวปลาลงไปพี่น้อง โอ้ชีวิตกำกาดำนี่ก็สิได้กินแต่หัวปลากับก้างปลาแล้วพี่น้อง <laughs> สร้างมัน มันเลือกเกิดบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลือกกินได้เด้อพี่น้อง กินหัวปลาก้างปลา <laughs> พะนะ เนื้อเขาเจ้ากินหมด พวกเขาเจ้ามีเงินพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ตามคลิปเด้อ การปรุงการหยังก็เฮ็ดก็ง่ายๆเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินไปซะละ เอาปรุงครับพี่น้องใส่เกลือลงไป ปรุงก็แล้วแต่มักคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ แต่รสรสชาติไผมันคือว่า เผ็ดเปรี้ยวหวานก็ว่ากันไป ของผมนี่เปรี้ยวๆอะ ต้มก็ต้อง เปรี้ยวๆกลมๆเนาะ เผ็ดๆ คลิปนี้อาจสิบ่ได้กินโซ่เด้อพี่น้องเด้อ ร่างกายบ่ให้ มันได้น้ำแล้วนะพี่น้อง สองสามขวดแล้วเดี๋ยว มันสิเป็นไรต่าง สิถ่ายคลิปบ่แล้วเด้อพี่น้อง สีสันก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเนาะคืออยู่เด้ เอาใส่พริกแกงลงไปพี่น้องบัดนี้ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด แชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ บางทีผมก็บ่ฮู้หยังนะเด็กใหม่พี่น้องเอ้ย สีสันใส่ได้พี่น้องนะ ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้อง ผมสิปิดไฟแล้วก็บีบบักนาวลงเด้อ ความเปรี้ยว จัดจ้าน ตบตูดด้วย ใบกะเพราพี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่มีอะไรครับพี่น้อง มันก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่รับชมคลิป จนจบพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ